5 ประเด็นคำถาม ซึ่งเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ที่ผู้สูงอายุหลาย ๆ ท่านสอบถามกันค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่า ล่าสุดกระทรวงมหาดไทยได้ออกระเบียบในเรื่องของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ปีพุทธศักราช 2566 แล้วก็มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่ 12 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์ ประเด็นคำถาม 5 คำถาม และหลักเกณฑ์ล่าสุดนะครับ ซึ่งผมได้จัดทำคลิปนี้ตรงกับวันที่วันเสาร์ที่ 2 กันยายน ปีพุทธศักราช 2566 ณ วันนี้ข้อมูลณวันนี้นะครับคุณผู้ชม ในประเด็นคำถาม 5 คำถามก็คือ 1. คุณสมบัติในเรื่องของความยากจน หรือรายได้ไม่พอยังชีพเนี่ยเขาเริ่มใช้หรือยัง ประเด็นที่ 2 ก็คือ เปิดรับ ยืนยันสิทธิ์ เมื่อใดในช่วงเวลาใด ก็คือการลงทะเบียนของเดิมนะครับ ของเดิมเป็นการลงทะเบียน แต่ของใหม่ระเบียบใหม่ใช้การยืนยันสิทธิ์ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุจะไปยืนยันสิทธิ์ได้ในช่วงเวลาไหน ข้อ 3 ก็คือจะต้องอายุเท่าไหร่จึงจะไปยืนยันสิทธิ์หรือการลงทะเบียนเนี่ย ต้องรอให้อายุเท่าไหร่ ของเดิมเนี่ยเขาให้สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่อายุ 59 ปี และ 4 เมื่อไปยืนยันสิทธิ์แล้วจะได้รับเงินเมื่อไหร่ ประเด็นคำถามที่ 5 ก็คือคนที่อยู่ในเรือนจำ ต้องโทษจำคุกอยู่ในทัณฑสถานเนี่ยยังมีสิทธิ์ได้รับเงินหรือไม่ เรามาตอบประเด็นคำถามทั้ง 5 คำถามนี้กันนะครับ คำถามแรกเลย ก็คือประเด็นในเรื่องของความยากจนเนี่ยวันนี้เขาใช้หรือยัง ยังไม่ใช้นะครับ ล่าสุดเขาได้มีหนังสือ แจ้งแนวทางการปฏิบัตินะครับ ว่าในเรื่องของความยากจนเนี่ยเนื่องจากวันนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ได้กำหนดคุณสมบัติในเรื่องของความยากจน ก็ให้ใช้หลักเกณฑ์เดิมปี 2552 ไปพลางก่อน ก็หมายความว่ายังไม่ได้ใช้หลักเกณฑ์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาลงทะเบียนหรือใครยืนยันสิทธิ์ช่วงนี้ ยังไม่ใช้หลักเกณฑ์เรื่องความยากจนเข้ามาเป็นตัวกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ยังใช้หลักเกณฑ์เดิมไปก่อน ต่อมาประเด็นคำถามที่ 3 จะต้องอายุเท่าไหร่จึงจะสามารถไปยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ จะต้องอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งของเดิมเนี่ย ของปี 52 ระเบียบเดิมเขาให้ไปลงทะเบียนได้ตั้งแต่อายุ 59 แต่ระเบียบใหม่ให้ไปยืนยันสิทธิ์อายุ 60 ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นท่านผู้สูงอายุจะต้องรอให้อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ก่อนนะครับ แล้วก็จึงไปยืนยันสิทธิ์ เพื่อรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณอบต.เทศบาลหรือเมืองพัทยา สูงอายุไปยืนยันสิทธิ์รับเงินแล้วจะได้รับเงินเมื่อใด ในการยืนยันสิทธิ์ ผู้สูงอายุเมื่อยืนยันสิทธิ์แล้วถ้าท้องถิ่นเขาตรวจสอบมีคุณสมบัติครบถ้วนและอายุครบ60ปีบริบูรณ์จะได้รับเงินในเดือนถัดไปทันทีนะครับไม่ต้องรอปีงบประมาณถัดไปเหมือนระเบียบเดิมแล้วเพราะฉะนั้นไปยืนยันสิทธิ์อายุครบ60ปีคุณสมบัติครบถ้วนเดือนถัดไปรับเงินได้ทันทีนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่เกิดวันที่1ของเดือน ถ้าเกิดวันที่1ของเดือนอายุครบ60ปีให้ได้รับเบี้ยยังชีพในเดือนนั้นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้สูงอายุท่านใดยืนยันสิทธิ์แล้วเกิดวันที่1วันที่1ครบ60ปีพอดีก็ให้ได้รับเงินเบี้ยยังชีพเริ่มในเดือนนั้นทันทีนะครับ ต่อมาประเด็นคำถามที่5ก็คือ คนที่อยู่ในเรือนจำต้องโทษจำคุกอยู่ในทัณฑสถาน สามารถที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพได้หรือไม่ สามารถรับเงินได้นะครับกรณีของบุคคลผู้สูงอายุที่ต้องโทษเนี่ย วิธีการเนี่ยก็ให้มอบอำนาจให้กับผู้บัญชาการเรือนจำ ผู้อำนวยการทัณฑสถานหรือเจ้าหน้าที่ที่ผู้บัญชาการเรือนจำมอบหมายไปยืนยันสิทธิ์ต่อท้องถิ่นตามภูมิลำเนาของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดนี้คือประเด็นคำถามใน5คำถามที่สอบถามกันค่อนข้างเยอะนะครับ ในประเด็นอื่นๆเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในคลิปต่อๆไปนะครับคุณผู้ชมมีประเด็นสงสัยในเรื่องใดก็ พิมพ์เอาไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมและนำมาตอบในคลิปต่อๆไปนะครับ